พี่น้อง เฮาสิมาปอกดอกแคไว้กินกับลาบซี้นงัวมื้อแลง ปอกไส้มันออกก่อนพี่น้อง จังซี่ไหม ฉีกจังซี่ แกะเอาไส้อันนี้ออก ดอกเกสรมันออกข้างในพี่น้อง เบิ่งมด เบิ่งแมงไม้ตัวน้อยๆนำ เผื่อมันลี้อยู่ข้างในนี่ มันเฮาแนมบ่เห็น ล้างทำความสะอาดก็สิได้ง่าย จังซี่ จังซี่ ไว้กินกับลาบงัวมื้อแลง ลวกกินกับก้อยงัว สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ใหม่กะสิมากินก้อยซี้นงัว มื้อนี้ง่ายๆพี่น้อง ซื้อเอา บ่ได้เฮ็ด อันนี้แบบดิบ อันนี้แบบขั่วสุกแล้ว มาลงมือเลยพี่น้อง ผักกับเฮากะหลาย เดี๋ยวสิบอกว่ามีผักหยังแหน่ ขอแกะลาบงัวก่อน อันนี้แบบสุกจ้ะ แบบสุก ขั่วแล้ว อันนี้แบบดิบพี่น้อง เทิงสุกเทิงดิบ เทรวมกันเลยพี่น้อง อันนี้กระเทียม ใส่กระเทียม กินกระเทียมนะพี่น้อง อันนี้ลูกโดด ผักกับแคป่าลวกพี่น้อง ดอกแคป่าลวกเรียบร้อยแล้ว มีถั่ว มีแตง มีหน่อไม้ต้ม มีผัก ผักอิหยังเขาเอิ้น ผักกวางตุ้งหรือผักกาด มีมะเขือ สามสี่อย่าง มะเขือกะหลาย กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง เป็นกระติบ จวดๆเลย ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว เบิ่ง ลงมือเลยจ้า ขออนุญาตใช้มือนะจ้า ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ชิมก้อยขั่วก่อน แซ่บๆพี่น้อง นี่ก้อยสุกพี่น้อง ลูกโดด อันนี้ ดอกแคลวกเฮา มันจะมีรสชาติขมๆจักหน่อยนึง กินกับป่น กินกับอิหยังแซ่บ หน่อไม้ต้ม มื้อนี้ได้หน่อไม้ต้มมากิน อันนี้ก้อยดิบ ก้อยดิบก็แซ่บพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกัน ผู้ใดบ่ทันกินข้าว มื้อนี้ได้ลาบซี้นแซ่บๆพี่น้อง ดอกแคมันก็สิขม ขมจักหน่อยนึงพี่น้อง พอดีแซ่บ กระเทียม มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวซื้อเอาพี่น้องง่ายๆ ลาบซี้นกะขมอ่ำหล่ำพี่น้อง ให้เพิ่นใส่ดีให้ ขมๆจังหน่อยนึง แซ่บ กัดลูกโดดนำ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าไปเก็บดอกแค คืออยากกินลาบซี้นเลยไปเก็บดอกแคแต่เช้ามาลวก กินกับป่นปลาสิก็แซ่บเด้อพี่น้อง ป่นปลาลาบปลา เพราะว่าดอกแคมันจะมีรสชาติขมจักหน่อยหนึ่งพอดีเข้ากัน ขมอ่ำหล่ำอยู่ ผักกับเฮาก็หลายคือเก่า หิวข้าว บ่เว้าหลายมื้อนี้ กินกับหน่อไม้ต้มก็แซ่บมื้อนี้ ไปตลาด ไปพ้อหน่อไม้ต้มอยากกิน ไปตลาดเห็นหยังก็อยากกินพี่น้อง มีแต่แนวอยากกิน มื้อนี้นึ่งข้าวเองเต็ม เอ้ย นึ่งข้าวเองเต็มติ๊บเลยพี่น้อง ผู้ใดบ่กินซี้นบ่กินเนื้อกะผ่านเลยเด้อพี่น้อง ขอโทษนะ กินเบิดครึ่งจาน ดอกแคปลาลวก ฝากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเบิ่งคลิปใหม่เนาะ บ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามมาเด้อจ้าเด้อ เพื่อนใหม่ FC ใหม่ เดี๋ยวใหม่จะกลับไปหาทุกบ้านเลยจ้ะ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ปลูกหัวสิงไคให้นะพี่น้อง คนละต้น คนละต้น คนละต้นหัวสิงไค เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้อง ขอบคุณ FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันตลอดไป เฮาสิอยู่นำกันยาวๆพี่น้อง อยู่นำกันตลอดไป อยู่เคียงข้างกันตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะ แค้นข้าวเหนียว <laughs> กินข้าวเหนียวก็แค้นข้าว คลิปนี้ใหม่กะสิจบคลิปแล้วพี่น้อง เวลาแล้ว อิ่ม ดูข้าวเหนียวนะคะ ก่อนกับหลัง <laughs> เบิดเลยครึ่งกระติบ ผู้ใดสิเลี้ยงไหวเนาะ กินข้าวหลายปานนี้ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ เพื่อนๆทุกคน พ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้อง